ท่านสวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณประจักษ์สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับเรื่องแผนกระจายวัคซีนเนี่ยตามแนวนโยบาย วาระแห่งชาติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและของรัฐบาลเนี่ย ก็ดูจะมีเสียงขานรับจากประชาชนโดยทั่วไปซึ่งตอนนี้ก็ตื่นตัวเรื่องของการพร้อมที่จะไปรับการฉีดวัคซีนเพิ่มมากขึ้นนะครับหลังจากที่คุณหมอแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ก็มีการออกมาช่วยพูดช่วยชี้แจงช่วยทำความเข้าใจกันอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าคำถามสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าหนึ่งก็คือว่าจำนวนวัคซีนที่จะมีเข้ามานะครับหรือมีอยู่ในปัจจุบันแล้วก็จะมีเข้ามาตามไทม์ไลน์ที่เราจะเดินหน้ากระจายวัคซีนกับในส่วนที่สอง ความเหมาะสมความถูกต้องทันกับสถานการณ์ทันกับจังหวะเวลา ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดที่จะต้องมีการจัดสรรวัคซีนในมุมมองของ ท่านสวสมชายนะครับในฐานะประธานของกรรมาธิการ สิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคมองแผนที่ทางสธ.จัดสรรออกมายังไงครับถึงนำไปสู่การตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจจะไม่สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดจริง
ก็เรียนอย่างนี้ครับคุณประจักษ์ครับก็คงเสนอความเห็นในฐานะประชาชนคนหนึ่งแล้วก็ในฐานะที่เราต้องดูแลเรื่องสิทธิ ความเหมาะสมความเสมอภาคแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็แก้ปัญหาให้ได้นะครับก็เข้าใจดีครับว่ายากพอสมควรนะครับ
ครับ
ขณะที่จะจัดอย่างไรให้ได้ความพอดีพอเหมาะ แก่สถานการณ์ซึ่งต้องเรียนว่าขณะนี้เหมือนสถานการณ์การรบนะครับ ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนก็คือโควิดศัตรูอยู่ที่ไหนก็คงต้องแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับเราก็คงต้องคิดหลายเรื่องรวมกันทีนี้ผมเนี่ยติดตามการปรับตัวเลขของการจัดสรรวัคซีนมาตั้งแต่ต้นนะครับกรรมาธิการก็เชิญ
ครับ
ผู้แทนของกรมควบคุมโรคของสธ.มาดูแล้วก็หลายเรื่องท่านก็ปรับให้แล้วนะครับเป็นไม่ใช่ตามความเห็นของกรรมาธิการที่ผิดหรือถูกนะครับก็เคารพสบคและสธ.แต่ว่าดูตัวเลขการปรับจากวันที่13ซึ่งมีครั้งหนึ่งที่เราได้ตัวเลขมาแล้วก็เปลี่ยนครั้งเมื่อวันที่17เดือนพฤษภาคมเนี่ย มีข้อสังเกต ต้องเรียนว่าแบบกัลยาณมิตรและเห็นใจคุณหมอมากนะครับที่ทำงานทั้งในพื้นที่ด่านหน้า แล้วก็ทำงานอยู่กับประชาชนเนี่ยมีทั้ง ภาวะกดดันแล้วก็การเตรียมพร้อมที่ต้องฉีดวัคซีนแล้วก็ ความต้องการวัคซีนของประชาชนที่ อยากได้ทันทีทันใดนะครับซึ่งผมคิดว่ามีหลายเรื่องที่เป็นปัญหา
ครับ
นะครับก็เรียนว่าใจเย็นๆครับหนึ่งเนี่ยนโยบายของท่านนายกกับรัฐบาลเนี่ยชัดเจนนะครับว่าจะมีวัคซีนภายในธันวานี้100ล้านโดสแน่นอน
ครับ
และก็จะเผื่อสำหรับอีก50ล้านโดสภายในถัดต้นปีถัดไปนะครับเพราะว่า
ต้นปี 65
เรา คิดว่ามันอาจจะต้องมีเรื่องแบบนี้อีกแบบไข้หวัดใหญ่นะครับนี่เป็นวัคซีนชุดแรก
ครับ
ทีนี้กลับมาความยุ่งยากก็ต้องดูว่า ทำอย่างไรถ้าเราดูจากรายงานสบคทุกวันเนี่ยนะครับผมติดตามตลอดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมี2ส่วนที่ต้องให้เหมาะสมเป็นศาสตร์และศิลป์คือหนึ่งพื้นที่ที่ระบาดหนักสุดเนี่ยก็คือกรุงเทพมหานครปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการ
อืม ครับ
เอากลุ่มที่หนึ่งก่อน
อืมอันนี้คือพื้นที่สีแดงเข้มนะที่ทางสบคจัดพื้นที่มาใช่ครับ
นะครับเราดูตัวเลขการติดเชื้อจะ เข้มมากเลยนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวเลขระบาดวันละ 2,000 กว่าจนสะสมเป็นแสนเนี่ยนะครับ
อืม
50 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่แค่4จังหวัดนี้
ครับ
ตรงไหนมีศัตรูเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาของหมอว่าไปการป้องกันประชาชนที่ยังไม่ติด
อืม
เหมือนเรามีบ่อปลาครับมันก็ต้องใส่ยากันเชื้อลงไปอ่ะ
ครับ
มันก็ต้องจัดการที่4จังหวัดนี้ถูกไหมครับ
อืมถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเห็นตัวเลขของการให้วัคซีนจากเดิมเนี่ยกทมเนี่ยเตรียมไว้มิถุนา3ล้านกรกฎาคม3ล้านเนี่ยถูกลดลงมาเหลือ 2,510,000 ทั้ง 2เดือนเดือนละ
อืม
2,510,000 ก็โอเค แบ่งออกไปให้พื้นที่อื่นเราก็ไม่ติดใจ
ครับ
แต่พอไปดูตัวเลขแล้วไม่ค่อยสบายใจในกลุ่มที่1นะครับ นนทบุรีเนี่ยระบาดหนักปทุมธานีระบาดหนักสมุทรปราการระบาดหนัก ปรากฏว่า สมุทรปราการเนี่ยได้ไปเดือนมิถุนายนเนี่ย 237,000ก็รับได้นะครับ
อืม ครับ
เดือนกรกฎาคมอีก 480,000 แล้วก็สิงหา 590,000 แต่พอดูปทุมธานีเนี่ยกับนนทบุรีเนี่ย
อืม
เหลือ 64,000 มิถุนายนนะครับ
อืมอันนี้เดือนมิถุนายนนะครับ64,000ท่านผู้ฟังจะได้มองภาพออกนะครับว่า64,000เนี่ยก็เป็นเดือนมิถุนายนของนนทบุรี
ที่ได้ไปแล้วเนี่ย
ครับ
52,000นะครับ
อืม
กรกฎาเนี่ยได้อีก 640,000 ซึ่งดีมาก
ครับ
สิงหาเนี่ย 360,000นะครับ
อืม
ถัดมาคือปทุมธานีได้ไปแล้ว 33,000 ระบาดหนักเหมือนกันนะ
ครับ
ได้มิถุนาเนี่ย 62,000 กรกฎา
อืม
620,000 สิงหา 350,000 ทำไมเราไม่
ครับ
เอามาให้นนทบุรี 200,000 ในมิถุนา ปทุมธานี 200,000 นี่ผมพูดถึง4จังหวัดนี้ก่อนนะครับในระบาดหนักเนี่ย
อืม ครับ
จะต้องแก้ปัญหานี้อันนี้คือกลุ่มที่1 กลุ่มที่2เนี่ยเขาเรียกระบาด
อืม ครับ
หนักก็คือ51คนถึง100คนต่อวันเฉลี่ยขึ้นไปนะครับแล้วก็ดูสะสมถัดมาคือจังหวัดแดงถัดมาไม่แดงเข้มก็ลงมาสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาสมุทรสาครชลบุรี นครปฐมอยุธยากาญจนบุรีระยองราชบุรีต่างๆเนี่ยนะครับไปดูตัวเลขแล้วเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าสุราษฎร์ธานีมีเกาะสมุยที่เราต้องบวกกันนะครับที่เราจะต้องกระตุ้น
ครับ
จังหวัดที่เป็นท่องเที่ยวด้วยอย่างภูเก็ต อย่างชลบุรีมีพัทยามีเชียงใหม่
อืม ครับ
นะครับเพื่อให้เมืองพวกนี้ฟื้นเศรษฐกิจให้ได้
อืม
ปรากฏว่าสุราษฎร์ธานีได้ไปแล้ว 65,000 มิถุนาเนี่ยได้
ครับ
88,000
อ่า
เห็นไหมฮะแต่ไปได้กรกฎาคม
ครับ อืม
420,000ผมก็ตั้งคำถามว่าทำไมไม่อัดให้สุราษฎร์ธานี เป็นแสน
อืม
ถ้าไปดูภูเก็ตเราจะเห็นว่าภูเก็ตเนี่ยได้ไปแล้วเนี่ยนะครับ 300,000 โดสนะ ใช่ 301,740 มิถุนาได้ 82,000อันนี้ก็ถือว่าเต็มศักยภาพนะครับจะครบ
ครับ อืม
70% ของประชากรคือ 383,309 คน
ครับ
300 โดสก็โอเคตอนนี้ก็คือครบไม่มีปัญหาแต่
อืม
ไปดูเชียงใหม่ เนี่ยนะครับจะต้องได้ วัคซีนทั้งหมด ประมาณ 1.2 ล้าน เพราะเป็นเมืองท่องเที่ยว
ครับ
ได้ไปแล้ว 77,000 มิถุนาได้แค่ 68,000 กรกฎาคมได้ 401,000
อืมอืม
ผมก็คิดว่าไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะถ้าเราจะให้เชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ
ครับ อืม
ไปดูชลบุรีเช่นกันนะครับ เราก็จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ย 1.4 ล้านชลบุรีเนี่ยต้องรวมมันมีเขต EEC มีแหลมฉบังมีเขตเมืองพัทยา
ครับ
ได้ไปแล้วชลบุรีเนี่ยได้ไป 76,000พอมิถุนาได้ไปแค่ 54,000 กรกฎาคม
อืม ครับ
550,000 สิงหา 740,000ทำไมเราไม่ให้ชลบุรี
อืม
เป็น 170,000 180,000ผมพูดอย่างนี้นะครับขออนุญาตยกตัวอย่างเพราะเวลาจำกัด
ครับ อืมอืมอืม
แต่กลับไปดูจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีส้ม แล้วผมแปลกใจมาก ที่ได้อัตราตัวเลขในเดือนมิถุนายนเนี่ยสูงมาก
ครับ
อุดรธานีได้ 240,000 สกลนครได้ 181,000 181,000 นครราชสีมาจังหวัดใหญ่กว่าอุดรได้
อืม
147,000 มหาสารคาม ได้ 131,000
ครับ
คำถามเลยนะครับมหาสารคามมีประชากร 670,000 ที่ต้องฉีด
อืม
ได้ไปแล้ว 12,000 ได้
อืม
131,000 ลำปาง มีประชากรที่ต้องฉีด 501,000
ครับ
แต่ว่าการลงตัวเลขของผู้ว่าชมก็ดีเข้าคิวอะแต่ว่าได้ 120,000
อืม อืม
นะครับถัดมาอีกนครพนม ได้ไปแล้ว 11,000 มิถุนาได้ 114,000 สระบุรีได้ไปแล้ว
ครับ
12,000 ได้อีก 118,000 คำถามว่า
อืมอืม
ผมไม่ได้ รังเกียจรังงอนทุกจังหวัดเลยนะครับ
ครับ
ผมพูดในฐานะความเป็นธรรมจริงๆว่าจังหวัดในพื้นที่สีส้มคือจังหวัดที่ระบาด ต่ำเมื่อกี้สีแดงเนี่ย11 ถึง 50 คน จังหวัดสีส้มเนี่ย
อืม
ตั้งแต่11คนขึ้นไปก็คือ1 ถึง 10ประมาณเนี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็จังหวัดที่ไม่ติดเลยก็คือถือเป็นจังหวัด ระบาดน้อยมาก และถามว่าในจังหวัดเหล่านี้อาจจะมีบางจังหวัดเป็นเมืองที่ต้องเตรียมการสำหรับการท่องเที่ยวหรือเมืองนิคมอุตสาหกรรมบ้างก็คือนครราชสีมา
อืม ครับ
หรืออุดรธานีบ้างแต่ข้อสงสัยผมก็คือว่าถ้าเราเอาไปให้สกลนครไม่รังเกียจชาวสกลนครนะครับอย่าโกรธผม
อืมอืม
มหาสารคาม ที่ละ 180,000 130,000 นครพนม
ครับ
110,000 สระบุรี 110,000 คำถามผมว่าแล้วจังหวัดที่ควรได้รับ
อืม อืม
เร่งด่วน
ครับ
อย่างเช่นสมุทรสาครชลบุรีราชอะไรต่างๆนะครับที่ผมเรียงมาเนี่ยมันมีกลุ่มที่2อีกประมาณ15จังหวัด
อืม
นะครับ ระยองเป็นเขตนิคมอุตสาหกรรมใหญ่นะครับมีการระบาดหนักจันทบุรีก็มีสงขลาก็มี นครศรีธรรมราชก็มีอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
เราจัดสรรเป็นธรรมไหมผมก็มีคำถามว่าเข้าใจว่าจัดยาก
อืม
แต่การจัดแล้วเนี่ยมิถุนาเป็นเดือนชี้ขาดของการเอาอยู่หรือไม่เอาไม่อยู่
อืม
นะครับ ไปดูแล้วตัวเลข มันน้อยอะครับในมิถุนา
ครับอืมครับครับ
แม้ท่านจะไปอาจให้กรกฎาเพราะฉะนั้นผมเนี่ยเสนอให้เกลี่ยครับ
อืม
เกลี่ยจาก ที่ท่านไปใส่ในจังหวัดที่ท่านเข้าคิวอ่ะ ท่านจองคิววิธีการผมอธิบายคุณมาจากง่ายมากครับ ตัวเลข
ทำไงฮะ
หมอทำไว้ถูกแล้วคืออย่างนี้ครับ
ครับ
16 ล้านเนี่ยมาจากตัวเลขของประชากรที่อายุ60อยู่ในสำเนาทะเบียนราษฎร์ตามปกติเปิดคอมพิวเตอร์ก็เจอครับในแต่ละจังหวัดรู้เลยโดยไม่ต้องลงคิวนะครับ
อืม ครับ
มีคนเกิน60อยู่เท่าไหร่ทั้งหมดประมาณ11 ล้าน
อืม
3และมีผู้ป่วยที่เป็นโรค7โรคเรื้อรังอยู่ในระบบสปสช.และกระทรวงสาธารณสุข5 ล้าน 7ไม่ต้องเขียนลงคิวก็รู้ครับจึงเป็นการจัดสรร16
ครับ อืม
ล้าน โดสแรกให้กับ คนอายุ60และ7โรค
ครับอันนี้ชัดเจนก็คือสองกลุ่มนี้16ล้านโดสอืมอืมครับ
แต่การ ใช่ ในแต่ละจังหวัดที่ได้มาผมจึงมีคำถามว่าท่านลงคิวทิปหรือเปล่า
อืม
นะครับ
ลงคิวทิป
เอาล่ะ
อืมอืมอืม
ก็คือเอาตัวเลขไปใส่เลย
ครับ
แล้วก็ได้จัดสรรออกไปใช่หรือไม่
อืม
ถ้าใช่วิธีการเป็นนักบริหารที่ดีต้องไม่จัดไปตามนั้น ผมขออนุญาตยกอย่างว่าเมื่อสมมติมีสงครามอยู่เป็นสงครามชายแดนไทยกัมพูชาหรือสงครามระหว่างชายแดนร่มเกล้าแล้วกันเอาประสบการณ์ผมเนี่ยนะ
ครับ อืม ครับ
กระสุนปืนควรส่งไปอยู่ที่พิษณุโลกจังหวัดเลยเพื่อทำการรบ
อืม เพราะว่าศัตรูอยู่ที่นั่นสนามรบอยู่ที่นั่นมันต้องส่ง
หรือกระสุน ควรส่งไปกาญจนบุรี ใช่ครับ
อาวุธยุทโธปกรณ์ไปในจุดที่ต้องออกรบต้องสู้กับข้าศึก เป็นหลัก
ถูกต้องครับชายแดนอื่นก็ต้องป้องกันแต่ไม่ใช่การ
เออ ครับ
ย้ายกำลังหลักกระสุนหลักปืนใหญ่หลักไปไว้ที่จังหวัดที่ยังไม่ทำการรบ
อืม อ่า
ผมพูดแค่นี้ถูกไหมเอากระสุนปืนไปไว้ชายแดนที่สกลนครที่มหาสารคามที่ลำปางที่
ใช่ อืม
นครพนมถูกไหม
อืม
ไม่ถูกผมยืนยันนะ
ครับ
ไม่ถูกจังหวัดที่ต้องรบทางเศรษฐกิจ คือภูเก็ตใส่เต็มแล้วเชียงใหม่ทำไมไม่ใส่
อืม
ชลบุรีทำไมไม่ใส่
อืม
ถูกไหม
ครับ
อันนี้ผมตั้งคำถามแค่นี้นะครับ
ครับ
หัวหินประจวบคีรีขันธ์ได้ไปแค่ 20,000 เอง
อืม
ทั้งที่เป็นเมืองท่องเที่ยวถูกไหมเพชรบุรีเป็นเมืองท่องเที่ยว ได้ไปแค่ 16,000 ใส่ไปแค่
ครับ
14,000 ตากอยู่ชายแดน ชนกับพม่าได้ไปแค่
อืม
48,000 แต่ให้เขาไปอีกแค่ 18,000
ครับครับในมุมของคุณสมชายนี้คิดยังไงคือเอาละเรื่องเกลี่ยเรื่องเฉลี่ยเท่าที่ฟังเนี่ยคือเสียดายเราไม่เห็นภาพที่เป็นตารางนะครับแต่ว่าความจริงเนี่ยสวสมชายก็ทำเป็นตารางออกมาเนี่ยเปรียบเทียบเห็นชัดเจนแต่เอาเป็นว่าเดือนมิถุนาเนี่ยพื้นที่สีแดงเข้มกับพื้นที่สีแดงซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดเนี่ยรุนแรงเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าควบคุมทั้งควบคุมสูงสุดแล้วก็ควบคุมสูงสุดเข้มข้นนะฮะปรากฏว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยได้การจัดสรรวัคซีนเนี่ยมันน้อยกว่าที่ควรจะเป็นแต่ว่าเดือนกรกฎาคมอาจจะได้เพิ่มมากขึ้นแต่ในมุมมองคุณสมชายคิดว่า
นราธิวาส
หนึ่งก็คือเกลี่ยจากพื้นที่ที่ ไม่ใช่เป็นสมรภูมิหลักในการที่จะรับมือโควิด -19
ไม่ ระบาดน้อยหรือมีการระบาดเลยมันมีจังหวัดที่ไม่มีการระบาดอยู่
ครับแล้วสองเป็นไปได้ไหมคุณท่านสวสมชายก็คือว่าเดือนกรกฎาคมที่ได้เยอะอยู่แล้วเอาเกลี่ยบางส่วนมาไว้เดือนมิถุนาเพราะว่ามันเป็นเดือนแรกที่จะต้อง แสดงให้เห็นว่าการรับมือสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยมันจะเอาอยู่หรือไม่อยู่มันน่าจะเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนซึ่งเป็นเดือนแรกของ
ถูกต้อง
แผนการกระจายวัคซีนซึ่งเป็นวาระแห่งชาติของรัฐบาล
ถูกต้องครับ แต่เราไปเกลี่ยจากตัวเลขกรกฎาไม่ได้เนื่องจากว่าวัคซีนมันส่งมอบมิถุนาเนี่ย6 ล้าน
อืมอืม
กรกฎา 10 ล้าน
ครับ
มันต้องกลับมาเกลี่ยในจังหวัดที่เป็นพื้นที่ที่ระบาดน้อยมันมีอยู่เลยครับในตารางของสบครายงานทุกวันเนี่ย
อืม ครับ
16 จังหวัดเนี่ยระบาดไม่ถึง10 คน
อืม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 เข้าใจครับ
ผู้ป่วยมีน้อยมาก นะครับไม่
เข้าใจ
เนื่องจากโดยสภาพดีชาวบ้านดูแลพื้นที่อยู่ห่างไกลโดยเฉพาะบางผมไม่ได้นั่นนะครับผมก็มีญาติพี่น้องทางภาคอีสานเนี่ยท่านดูแลดีมาก
ครับ อืมอืม
บางจังหวัดเป็นศูนย์อยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ขอด้วยนะครับเอามาให้กระสุนปืนมาให้จังหวัดมีกระสุนมีจำกัดต้องให้ถูกเป้าทุกนัด
อืมอืม
จังหวัดที่โดน16 จังหวัดเนี่ยขอร้องเลยครับว่าท่านต้องเสียสละอยู่ชั่วคราวนะ
ครับ
อย่าเพิ่งเอาได้ไหม อย่างนี้เป็นต้นชาวบ้านก็เข้าใจนะผมว่า
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าเราเอาทุกอย่าง
ตอนที่ ท่านสวเนี่ยในฐานะประธานของกรรมาธิการ สิทธิมนุษยชนเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยที่เชิญ บุคลากรของกระทรวงสาธารณสุขมาให้ข้อมูลเนี่ยที่บอกว่าล่าสุดคือ17กุมภาพันธ์ก็คือ17พฤษภาซึ่งก็คือวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ตอนนั้น ท่านได้แจกแจงไหมครับว่าตัวเลขที่มันออกมาเนี่ยมัน
อ๋อไม่ได้ครับไม่ได้ครับผมเชิญมาเมื่อสัก2
ครับ
เดือนที่แล้วแต่ตัวเลขนี้เป็นตัวเลขที่ได้จากห้องประชุมของที่ได้รับส่งหนังสือถึงผู้ว่าครับเป็นหนังสือเปิดเผยหมดครับคุณประจักษ์ครับ
อ๋ อ อ่าอ่าอ่าครับครับอ๋ออ๋อ
มีตารางแนบท้ายส่งถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดครับ
ครับอืมอืมอืมครับ
นะครับ เอกสารนี้ไม่ได้ปกปิด
ครับ
ผมเอาตัวเลขเนี่ยมาจากตัวเลขที่ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดได้รับ
อืม
แล้วผมเห็นว่าบางจังหวัดเนี่ยมันไม่อยู่ในเป้าหมายที่จำเป็น
ครับ
นะครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะไม่พี่น้องอย่าโกรธผมเนี่ยชัยนาทอุตรดิตถ์แพร่ เลยพะเยา
อืม
น่านยโสธร
ครับ
หนองคายพังงาอำนาจเจริญมุกดาหารหนองบัวลำพูบึงกาฬสตูลเนี่ย
อืม
ขออย่าเพิ่งเจียดไปได้ไหมเจียดให้เฉพาะแพทย์เจ้าหน้าที่ด่านหน้าบางส่วน
ครับ อืม
ประชาชนพี่น้องเอาเฉพาะพื้นที่ที่มีการระบาดบ้างในบางอำเภอเช่นอำเภอเมืองเขตเทศบาล
ครับ อื มอืมอืมครับ
ส่วนจังหวัดที่ถัดมา คือไอ้พวกจังหวัดศูนย์ลายเนี่ยนะครับ เมื่อวันที่20เนี่ยไม่ติดเลยเนี่ยที่ผมเอ่ยมานี่นะครับ
อืม
ขออย่าเพิ่งส่งไป
ครับ
เราสถิติมาดูเลยครับเอาความจริงมาพูดกันส่วนจังหวัดที่เขาระบาด
อืม
น้อย นะครับอาจจะเป็นตากพิจิตร อุดรธานีสมุทรสงครามปัตตานีสกลนคร
ครับ
สุพรรณบุรีอะไรก็แล้วแต่นะอุบลบุรีรัมย์เพชรบูรณ์ตราดกาฬสินธุ์สิงห์บุรี
อืมอืม
อุทัยธานีเนี่ยเห็นตัวเลขเลยนะครับ
ครับ
มีตัวเลขประชากรที่ต้องฉีดวัคซีน 70% อยู่ 290,000 แต่จัดสรรไปให้อุทัยธานีให้อ่างทองนะครับผมไม่มีอคติคนอ่างทองเหมือนกัน
อืมอืมอืม ครับ
คุณประจักษ์เชื่อไหมครับว่าตัวเลขเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ฮะ
30,000 กว่า
ที่อ่างทอง
ใช่ครับมันคือเปอร์เซ็นต์ของประชากรนะครับ
เออ เออ ครับครับ
10% ของประชากรที่จะได้ฉีดนะ
ครับ
ซึ่งถามว่าเหมาะสมไหมผมก็ไม่ก้าวล่วงแต่ผมคิดว่าถ้ามันเจียดมาออกจากอ่างทองสัก
อืม
25,000 เนี่ย
ครับ
ไปให้นนทบุรีก่อนได้ไหม
อืมอืมอืมครับ
นี่ผมยกตัวอย่างนะ
ครับเข้าใจเข้าใจคราวนี้ท่านสวผมถามนิดหนึ่งเพราะเหลือเวลาประมาณสัก2
มันไม่สามารถเกลี่ยกรกฎา คมมันต้องเกลี่ย
นาทีถามท่านนิดหนึ่งวัคซีนที่มีการกระจายเนี่ยของเดือนมิถุนาเนี่ยมันยังเปลี่ยนแปลงได้อยู่หรือเปล่าหรือว่าส่งไปแล้วหรือว่ายังไงฮะ
ครับ ผมยังไม่ได้ส่งเลยครับวัคซีนเราจะรับมอบตามกำหนดเดิมที่จะรับมอบคือ 17 ถึง 21 1.7 ล้านแอสตราเซเนกาเนี่ย
ครับ อืม
เดิมเนี่ยกำหนดไว้ 6 ล้าน
ครับ
เราจะได้ 1.7 ในก่อนวันที่ 21 แต่ว่าผมตรวจสอบไปเมื่อวานเนี่ยยังพบปัญหาเอกสาร
อืมอืม
จากบริษัทแอสตราที่อังกฤษยังไม่เรียบร้อย
ครับ
ก็เอาสมมติว่าส่งวันที่ 1 ตรวจระบบ
อืม
6 วันแจกจ่ายวันที่ 7 ฉีด
ครับ
ที่รัฐประชาชนฉีดไว้ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อืม
อย่างอ่างทองเนี่ย มีประชากรที่ต้องฉีดวัคซีน 204,511 คน
ครับ
ฉีดไปแล้ว 5,600แต่มิถุนาเนี่ยใส่ให้อ่างทอง
อืม
34,000 ครับ
อืมอืม
เท่ากับเพชรบูรณ์เท่ากับแพร่เท่ากับอุทัยธานี
ครับ
เท่ากับหนองบัวลำพูแต่ผมถามว่าจังหวัดเหล่านี้มีตัวเลขติดไหมไม่มีตัวเลขติดเชื้อเลยครับ
ครับ อืมอืม
ขอรวมตัวเลขเหล่านี้ มาให้จังหวัดที่เป็นปัญหาได้ไหมครับ
ครับ อืมอืม ในทางปฏิบัติจะทำได้ไหมท่านสวสมชายต้องประสานกับทางสทไหมหรือว่าประสานกับทางสบคไหม
อยู่ที่สบคอยู่ที่ ผมคิดว่าการรบล่ะครับ
ครับ
มันวางแผนไว้3 4 5แบบแต่ถึงเวลาสถานการณ์รบจริงเนี่ย
อืม
มันต้องรบตามข้อเท็จจริงครับ
ครับครับอืมอืมอืม
1 เป้าหมายการรบอยู่ที่ไหน
ครับ
พื้นที่แดงเข้มแดงอยู่ไหน2 พื้นที่เศรษฐกิจอยู่ไหน
อ่า ครับ
ต้องอัดวัคซีนลงไปครับมันจะต้องช่วยกันอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แล้วผมคิดว่าการเป็นผู้นำที่ดีคือการปรับแผน
อืมอืมครับครับเอาละฮะก็เห็นภาพอยู่นะครับก็คือเน้นไปในพื้นที่ที่มันมีการแพร่ระบาดแล้วก็มีความจำเป็นในการที่ต้องเกลี่ยมานะครับแล้วก็เกลี่ยเฉพาะของเดือนมิถุนายนด้วยกันเองนะฮะขอบคุณท่านสวสมชายนะครับวันนี้ครับขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะ
ให้ได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ที่อุตส่าห์ทำตัวเลขออกมาให้เห็นนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ